มากรีบกลับไปหานากยังจุดเดิม เห็นเธอเปลี่ยนไปยืนรออยู่ใต้ร่มเงาของต้นมะขามใหญ่ ที่กำลังออกฝักสีน้ำตาลเต็มต้น
มาแล้วจ้ะนาก
เขาส่งยิ้มไปให้
ไปกันเถอะ
มากเดินนำเธอลัดเลาะเข้าไปในดงหมาก ที่ปลูกเรียงรายเป็นระเบียบหลายร้อยต้น ลำต้นสูงชะโลด แต่ละต้นถูกโอบรัดด้วยเถาพลูสีเขียวเข้ม ที่เลื้อยพันขึ้นไปจนสูงท่วมหัว พื้นดินใต้เท้าถูกปกคลุมไปด้วยถาบมะพร้าวแห้งเพื่อกักความชื้น ทำให้บรรยากาศในสวนเย็นสบายกว่าทุ่งนารอบๆ แสงแดดถูกกลอมด้วยใบไม้หนาทึบ เหลือเพียงลำสีทองรำไรที่พาดผ่านช่องว่างลงมาเป็นสาย เพราะเหตุนี้ผิวพรรณของมากจึงไม่ดำกร้านเหมือนหนุ่มชาวนาแถบนี้
เก็บเป็นไหม
เขาถามก่อนบอก
เลือกเฉพาะใบที่สีเขียวสด ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปที่ใบเริ่มจะขึ้นเงา ไม่มีรอยแมลงกัดหรือจุดด่างดำ ใบต้องเรียบตึง และต้องเด็ดติดขั้วเสมอเพื่อคงความสดได้นานไม่เหี่ยวเร็ว อย่างใบนี้
เขาเด็ดมาหนึ่งใบให้เธอดูเป็นตัวอย่าง
บางคนเอาไปป้ายกับปูนแดงแล้วเคี้ยวกับตะโก
นากเริ่มมองหาใบที่มีคุณสมบัติอย่างที่เขาบอก ก่อนจะเด็ดเอาไปเรียงซ้อนกันเหมือนที่เขาทำ ครบ10ใบก็เอามาส่งให้เขาเก็บใส่ย่าม มากยิ้มอย่างรู้สึกอบอุ่นใจ ภายในดงพลูมีเพียงเสียงขยับแผ่วเบาของคนสองคนไปตามโคนต้นหมาก อากาศรอบตัวอบอวลไปด้วยกลิ่นของยางไม้ และกลิ่นเผ็ดป่าของใบพลูที่เด็ดออกมาจากขั้ว มากขยับมืออย่างคล่องแคล่ว เลือกเฟ้นใบที่ขึ้นเงาจับอย่างใจเย็น ขณะที่นากก็ทำงานอย่างเงียบเชียบอยู่ข้างเขา ความเงียบนี้ไม่ได้ทำให้รู้สึกห่างเหิน แต่เต็มไปด้วยการรับรู้ถึงการมีอยู่ของกันและกัน บางจังหวะที่นากส่งใบพลูเรียงเป็นระเบียบมาให้เขา ปลายนิ้วของทั้งคู่สัมผัสกันแผ่วเบา แล้วเขาก็นึกอยากให้เวลาในสวนหมากหยุดนิ่งอยู่เพียงเท่านี้ มีเพียงเขา เธอ และเสียงกระซิบของใบไม้ไหว นกยางตัวหนึ่งบินโฉบผ่านยอดหมากออกไปทางลำน้ำ ส่งเสียงร้องขัดจังหวะความสงบเพียงครู่สั้นๆและบินจากไป ท่ามกลางกลิ่นอายของพฤกษาและความเย็นชื้นของร่องสวน ทั้งเขาและเธอต่างจมอยู่ในห้วงเวลาที่ไร้คำพูด จึงเหลือเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหว มากกำลังรู้สึกเบาสบาย ตรงข้ามกับย่ามที่เริ่มหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ ด้วยใบพลูเรียงซ้อนกันเป็นตับ
เอาน้ำไหม
เขาถามนาก ถามค้นย่ามหากระบอกน้ำ ยังไม่หิวจ้ะ เขาจึงหยุดหา แล้วเอื้อมมือไปหยิบมดแดงตัวใหญ่ที่กำลังจะไต่เข้าไปในคอเสื้อของนากบอก เธอสะดุ้งเฮือกแล้วรีบปัดคอเสื้อทันควัน ปลดผ้าปิดหน้าออกมาสลัดอย่างตกใจ หนอนเหรอ เธอละล่ำละลักถาม สีหน้าขนพองสยองเกล้าทำให้มากรู้สึกขำ
แค่มด
เขาหัวเราะนิดหนึ่ง
กลัวหนอนเหรอ
ไม่ชอบ เธอตอบ แต่สีหน้าแบบนั้นมันเกินคำว่าไม่ชอบไปมากโค
แบบตัวนั้นเหรอ
เขาชี้ไปที่ใบพลูที่อยู่ข้างเธอ หน้าสะดุ้งสุดตัวแล้วถลาหลบมาทางเขา มากหัวเราะคืนก่อนถูกฟาดเพียที่ไหล่เขาให้ ฉันไม่เล่นแบบนี้นะ ฉันไม่สนุกด้วยเลย เธอพูดจริงจัง จ้องเขาเขม็งอย่างโกรธ
ตกลง ไม่เล่นละจ้ะ
เขารับปาก
แต่ถ้าน่ากลัวฉันเก็บคนเดียวได้นะ ไปนั่งรอเถอะ สวนพลูมีหนอนแก้วเยอะ
พอได้ยินคำว่านอนแก้วหน้าก็น่าเสียทันที ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม
มีเยอะจริง แต่พ่อฉันจ้างคนมาเก็บทิ้งบ่อย ก็อาจจะยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง
นาคทำตัวรีบไหลหัวทันที เหมือนพยายามจะอยู่ให้ไกลจากใบพลูมากที่สุด
ไปนั่งรอเถอะ จริงๆนะ
เขาบอกอย่างเห็นใจ
มันใกล้จะเต็มย่ามแล้วด้วย
เธอมองเขาอย่างตัดสินใจ สลับกับมองใบพลู แล้วเลือกอยู่ช่วยต่อ แต่อย่างระมัดระวังมากกว่าเดิมสัก10 เท่า หัวใจของเขาอ่อนยวบลงทันที รู้สึกหลงรักผู้หญิงคนนี้อย่างหมดหัวใจ ทุกอย่างที่เธอคิดที่เธอทำ มันถูกใจเขาไปเสียหมดทุกอย่าง เธอพยายามทำทุกอย่างให้ดีและไม่เป็นภาระให้เขา เธอไม่ใช่แค่โคตรสวย แต่โคตรน่ารักเลย มากจึงคว้ามือเธอที่กำลังจะเอื้อมเด็ดใบพลูไว้
ไปพักนะ คนดีของฉัน
เขาเอามือเธอที่กุมไว้มาแนบแก้ม ก่อนจ้องมองใบหน้าสวยที่รักเหลือเกิน หน้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง จากน้อยไปมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ดวงตาผู้สวยหลุดต่ำมองพื้นตลอดเวลา ฉันขออยู่ช่วยนะ เธอเอ่ยเสียงเบาหวิว ขยับมือออกจากการกุมช้าๆ แล้วเริ่มเก็บใบพลูต่อ มากจึงไปยืนเยื้องด้านหลังเธอ
งั้นฉันจะคอยระวังหนอนแก้วให้นากนะ
เขากระซิบข้างหูเธอเบาๆ ก่อนจะเอื้อมมือไปเด็ดใบที่อยู่สูงกว่า ความเงียบกลับมาปกคลุมดงพลูอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่ร้อนเผา เหงื่อซึมกลางฝ่ามือของมากจนทำงานลำบาก แต่เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บพลูโดยไม่พูดอะไรออกมาอีก มีเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นโครมจนกลบเสียงนกยางริมน้ำไปเสียสิ้น กว่าจะรู้ตัวย่ามใบโตก็อัดแน่นไปด้วยใบพลูจนเต็มแน่นเกือบปริ มากสะพายย่ามขึ้นบ่าและส่งยิ้มให้นากที่บัดนี้ยอมเงยหน้าขึ้นมามองเขาบ้างแล้ว
ไปเก็บผักกันดีกว่า
เขายื่นมือไปคว้ามือเธอมากุมไว้ แล้วจูงเดินลัดเลาะออกจากดงพลู มุ่งหน้าไปยังร่องน้ำที่มีแปลงผักหลายชนิดปลูกอยู่